กระบะนี้นะคะ แม่ตักแหนแดงไปให้เป็ดนะคะ กับกระบะนี้นะคะ กับอ่างนี้ สามกะละมังนะคะ เพราะตะกี้มันหนาแน่นแล้วนะคะ ใหญ่ๆก่อนนะคะ นี่แล้วก็เลี้ยงใหม่นะคะ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวให้หนาตึ๊บๆก่อนนะคะ ค่อยทยอยตักนะคะมัน2 กิโลอยู่นะคะ เกือบครึ่งถังเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปให้เป็ดกินกันนะคะ ถ้วยประมาณนี้นะคะ ถ้วยที่แม่ตักอาหารผสมให้เป็ดนะคะ นี่ถ้า FC บอกว่าถ้วยขนาดไหนเนาะไฟห้องน้ำไม่มีนะคะ ให้รำสัก วันนี้มีแหนแดงแล้วก็จะให้รำน้อยลงแล้วก็หัวอาหารน้อยลงค่ะแต่พี่น้องเชื่อไหมไม่เหลือ แต่ถ้ามีแหนแดงเยอะๆเนี่ย มันจะประหยัดหัวอาหารไปเลยนะคะ แต่เป็ดก็ยังไข่ปกตินะคะ ให้หัวอาหารแค่2ถ้วยนะคะ ถ้วยครึ่งก็พอมั้งนะ ถ้วยครึ่งก็ได้ค่ะ เต็มถังนี้พอดี เดี๋ยวไปให้อาหารเป็ดกันนะคะ กินแหนแดงนี่โอ้โหเขาจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ ออกอาการเลยตอนที่ให้แรกๆนะคะ การแบบนี้นะคะ เวลามีแหนแดงมานี่ปุ๊บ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 รีบกินเลยนะคะ รีบกินแล้วก็จะออกไปข้างนอกรู้เลย เก็บไข่เป็ดกันนะคะ ก็นี่ก็คือเพิ่งเอาฟางมาใส่เมื่อวันก่อนนะคะ เอาฟางมาเขาจะได้ไม่แฉะไม่ชื้นจากที่พื้นเราแห้ง แล้วก็เอาฟางมารองใหม่ให้เขาไข่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ได้ไข่กี่ฟองนะคะ ก็ยังอยู่ช่วงผลัดขนบ้างอยู่นะคะ แต่ก็คือไม่ผลัดเยอะแล้วนะคะ แหนแดงนานแล้วนะคะ ที่แม่ยังขยายพันธุ์อยู่ นี่ยังไข่เช้านี้นะคะ เป็ดมาวาง เป็ดมานอนไข่ ความร้อนจีเลยนะคะ พี่น้อง 1 2 3 8 ฟองนะคะ โอ้ลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าไข่เป็ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าไข่แดงสดมากและใหญ่มากค่ะ ลูกค้าติดใจนะคะถ้าภาพมันสั่นนะแม่ขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้แม่ใช้มือถือถ่ายง่ายๆเลยค่ะ แบบขี้เกียจต่อไม้กันสั่นมันทำคลิปไม่ยาวมากก็เลย เอาแบบง่ายๆก่อนแต่พยายามจะหมุนช้าๆนะคะเขาก็ชอบมากเลยนะคะ12โอ้โหพี่น้องไข่คือความสดนี่แบบอยากให้มาช่วยดูช่วยเก็บ ไข่แดงนี่ใหญ่จริงๆนะคะ ไข่แดงบ้านนี้ใหญ่มากค่ะ ใหญ่แบบไข่ขาวน้อยนะคะ ไข่แดงเยอะ ยิ่งใครทำไข่เค็มนะคะ ยิ่งจะดีมาก อาแม่ไม่เคยทำไข่ดาวเป็ดกิน โอ้โห ฟองนี้ใหญ่มากเลยนะคะ วันก่อนทำกะเพราหมู กะเพรามันเยอะนะคะ หน้าฝนที่บ้านก็เลยเด็ดมาทั้งต้นเลยนะคะ ให้แฟนให้คุณตาไปซื้อหมูมา50 บาท ใส่กะเพรา แล้วก็ทำไข่ดาวเป็ดสวยค่ะ ทำไข่ดาวเป็ดพี่น้อง ไข่ดาวเป็ดไม่เคยกิน กินแต่ไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่เค็มอะไรอย่างนี้เนาะ ไข่พะโล้ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วไข่แดงใหญ่มาก ดูพี่น้องดูความสด จนไม่ได้นับเลย 21 ฟองก็ยังโอเคนะคะ ถือว่าเกินครึ่งนะคะ เพราะไข่เป็ดตัวเมียเรามีแค่ 33 ตัวนะคะ เป็นตัวผู้ตัวหนึ่ง 34 ก็เกินครึ่งนะคะ 21 ฟองยังได้ไข่อยู่นะคะ ได้เกือบแผงเนี่ย ขาด 9 ฟองนะคะ ออเดอร์รอตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือรออีกแล้ว 3 แผงส่งวนไปนะคะ เพิ่มมาลูกค้าเก่าก็ไม่ขาดสายนะคะ หมดก็สั่ง หมดก็สั่ง แม่เปิดประตูไว้นะคะ เขาก็ชินแล้วนี่ค่ะ เปิดประตู เขาก็รู้ดีนะ กลุ่มนี้รู้ดีว่า จะได้ออกมาเล่นตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ อารมณ์ดีจี้จ้ากันเลยแหละ โอ้กระดีกระดา เป็ดไข่อารมณ์ดีจริงๆนะ ออกไข่ให้เยอะๆหน่อย ลูกค้ารอเยอะมากจ้าคุณเป็ด แม่ก็ขอลาไปกับไข่เป็ด 21 ฟองนะคะ แต่ว่าเขาจะชอบออกตอนสายๆอีกนะคะพี่น้อง ถ้าไม่เข้ามาก็โดนอีกาคาบไปนะคะ ดูแน่ไปไกลเกินแล้วพวกเธอ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะคะ ชีวิตบ้านๆวิถีชนบทนะคะ คลิปนี้ก็จะรวมทั้งแหนแดงแล้วก็น้องเป็ดนะคะ ก็เลี้ยงแหนแดงไว้ยังไงก็ดีมีประโยชน์แน่นอนค่ะ ก็คิดได้ก็ช้าเกินไปเนาะแต่ก็ยังไม่สายเกินไปนะคะ ตราบใดที่เรายังมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นะคะ นั่นไปกิน มันมีพวกปลาอยู่นะคะ อย่าไปไกลขนาดนั้น ล้ำเส้นแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันมาได้นะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ลาไปกับน้องเป็ดอารมณ์ดีเล่นไข่ โอ้ยเล่นไข่เล่นน้ำป๋อมแปมนะคะ ยังออกมาไม่หมดนะคะ อยู่ข้างใน ไปเล่นน้ำกับเขาก่อน ฉันให้เล่นน้ำแป๊บหนึ่งไปลงไปนะคะ ดูเจ้าตัวนี้ เสียงเจ้าโต้ง พอได้แล้วไป ไปเข้าเล้าไป สรุปตอนเย็นไปให้อาหารเป็ดก็ได้ไข่เป็ดอีก2ฟองนะคะ เป็น23ฟองนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามให้อาแมะด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ